จะทำอะไรอ่ะ
ข้อยสิเฮ็ดข้าวผัดกุนเชียง
ป๊าด เป็นตาแซ่บเนาะ
มันแน่อยู่แล้ว
เจ้าช่างไปสรรหามา ตอนแรกเจ้ามาเฮ็ดหยัง
ยำ
มันคือกลายเป็นข้าวผัดไปได้วะนี่
มันน้อย เบิ่งแล้วมันคือมันบ่หลายหั้นนะ
เออ ก็เลย
เปลี่ยน
แปรสภาพไปเป็น
ข้าวผัด
<laughs> แม่นซาดเจ้าเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่เพิ่นว่าเฮ็ดข้าวผัดดีกว่าเพิ่นว่า
เออ
ปรุงเลยนะ
ปรุงเลย จั่งบ่ต้องเสียเวลาไปอันนี้
สิแซ่บบ่แซ่บก็งานนี่แหละเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวต่อ
ใส่เลย
ด้วยฝาเขียว ซอสหวาน
ซอสหวาน
ซีอิ๊วดำหวาน
น้ำตาลเล็กน้อย
ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง
พอ
ใส่อูมามิไปหน่อยหนึ่ง น้ำมันทันได้เดือดนะ
เออ นี่แหละ
มันบ่อมน้ำมันบ่หัวหน้า น้ำมันทันได้เดือดนี่นะ
เดี๋ยวมันสิไหม้กุนเชียง
สูตรใดเนี่ย
เฮาสิผัดกุนเชียงก่อนจักหน่อย
กุนเชียงเริ่มได้แล้ว ใส่หยังบัดนี้
ใส่ไข่ลงไป
ใส่สองฟอง
เดี๋ยวสี่ห้าฟองมาละ
โอ้ย มันก็โพดดอก แล้วเอาหยังใส่บัดนี้
บัดนี้ก็ใส่ข้าวลงไป
ผัดกระทะมันใหญ่หนึ่งเนาะ ป๊าด กินทั้งหมู่บ้านบ่
หมู่บ้านนี่แหละ
บี้ข้าวให้มันเข้ากันสิ
ใช่ ให้มันแตกจากกัน ครับผม เพิ่มความหอม
ใส่พริกไทยลงไป
ไม่ใส่หลายนะครับ
นะ โรยผักใบเขียว
หอมฉุย
ได้แล้วแม่นบ่นี่
ได้แล้ว
กลิ่นหอมมาก งั้นผัดให้ลูกกินเลยนะ
เออ กินกันสามคนเฮา
พอแล้วนี่ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ไปเฮ็ดเมนูอื่น